ผมชอบตอนหน้านี้มากเลยนะ สร้างตัวละคร เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบ เอ้ย ได้ออกแบบดีไซน์ตัวละครให้ตัวเองอะดีไหนดี โอ้แจ่มไปไหมอ่ะกดลองดู โอ้โห สกอยเกิลมากนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินก่อนนะครับ โอ้โห ดูภาพดิ เพื่อนดูภาพดิ นี่ตัวเรานะ สุดยอด อะไรครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมนะครับ DigimonSuperRumble นะครับ ซึ่งเป็นเกม Digimon ออนไลน์อีกซีรีส์หนึ่ง ซึ่งมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนจะมาแต่เวอร์ชั่นภาษาเกาหลี เหมือนล่าสุดเนี่ยจะมาเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษให้ได้เล่นกันแล้วนะครับ ผมเห็นสตรีมเมอร์หลายคนเพิ่งเล่นภาษาอังกฤษกัน ผมก็เลยลองโหลดมาเมื่อกี้นี่เองแหละนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะมาสอนลองโหลดเล่น ๆ เลยนะครับ เริ่มจากเข้าเว็บ digimonsuperrumble.com นะครับ หรือลิงก์ที่อยู่ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็กด login นะครับ เพราะอันดับแรกเราต้องล็อกอินให้ได้ก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ Join Membership นะครับสำหรับใครที่มันเป็นภาษาเกาหลีเนี่ย ก็กดแปลภาษาก่อนนะครับ สามารถคลิกขวาแล้วก็กดแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ เลือก choose another translate นะครับ แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับEnglish ไปนะครับ หรือใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยนะครับ แต่ว่าผมว่าภาษาอังกฤษน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วกด join membership เลยนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมไม่ได้กดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถ easy login ได้ง่ายๆด้วย 3 ทางนะครับ ทุกคนน่าจะมี Google Pay อยู่แล้วใช่ไหมที่มันจะผูกอีเมลอ่ะน่าจะผมใช้ตรงนี้กดเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตรงนี้ก็ลองกดเข้าไปตรงนี้ดูนะครับ มันก็จะขึ้น Digimon Super Regis แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเหมือนกัน หรือถ้าเราจะกดแบบ Easy Login มันก็จะให้เราเลือกอีเมลนะครับ เลือกอีเมลที่เรามีในระบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปล็อกอินง่ายๆ คือขั้นตอนนี้มันแบบไหนก็ได้นะครับอ่ะผมเลือกมาแบบหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนให้เราอ่านเงื่อนไขต่างๆ ให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด agreement นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้าที่จะต้องเข้ามากรอกนิดหนึ่งนะครับID นะครับลองใส่อีเมลดูแล้วก็กดเช็คตรงนี้นะครับว่าสามารถใช้ได้ไหม ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ ID password ได้เลยนะครับ ID เป็น name ก็คือเหมือนแบบว่าเป็น ID ตอนเข้าเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแล้วก็ password ก็ตั้งเองได้นะครับ ตั้งเองได้นะครับ Verify อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปยืนยันนะครับ ทีนี้มันมี 2 วิธียืนยันคือให้ยืนยันด้วยมือถือกับอีเมล ผมแนะนำอีเมลเลย เพราะว่ามือถือเนี่ยมันจะต้องใช้เบอร์ของ ทางต้นทาง ซึ่งอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ ในอีเมลจะง่ายกว่านะครับ เพียงเรากรอกอีเมลของเราไปอะไรก็ได้นะครับ เพียงเรากรอกอีเมลของเราไปอะไรก็ได้ แล้วก็ไปกดยืนยัน นะครับ ยืนยันอีเมลด้านในนะครับ แล้วมันจะใส่ส่งตัวเลข OTP ในอีเมลมา แล้วก็กรอก แล้วก็กดยืนยันได้เลย เสร็จมันก็จะเรียบร้อยสำหรับ การล็อกอินตรงนี้นะครับ เสร็จก็จะเรียบร้อยแล้วก็กด Register ได้เลยนะครับ มันค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับ และพอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดเกม ซึ่งดาวน์โหลดตัวเกมเนี่ย Super Rumble ก็ โหลดได้เลย มันจะติดตั้งให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าใครที่สมัครตรง Easy Login ตรงนี้ผมบอกเลยว่าง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าให้อัตโนมัติเลย เข้ามาได้แล้ว แบบนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาสู่ในตัวเกมเรียบร้อยพร้อมกับ Start เกมได้เลยนะครับ กด Open Super Rumble Launcher นะครับ มันจะให้ดาวน์โหลด ตอนแรกที่ดาวน์โหลดเนี่ยติดตั้งมันนาน จะนานพอสมควรนะครับ แต่พอเราติดตั้งสำเร็จแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าเกมได้เลย ตัวเกมก็จะมา ให้เราแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับเกม Digimon Master เลยเนาะ แต่ว่าตอนที่ผมมาผมลองครั้งแรกเนี่ย มันเป็นหน้าต่างแบบไม่เต็มจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องอาจจะไปดูด้านในว่ามี สามารถทำให้เต็มจอได้หรือเปล่า ได้แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาตัวเกมแบบนี้นะครับ ก็จะให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ น่ารักจังเลย ตรงนี้มี setting ตรงนี้ด้วยนะครับว่าเป็นแนวแบบ Full Screen หรือเปล่านะครับ เอาแบบ Full HD ไปเลย 1920 180 นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับทำได้นะครับ ว้าว น่ารักจังเลย เสียงเต็มที่ไปเลย เกม setting ต่างๆนะครับเมาส์เต็ม speed นะครับ อ๋อ apply นะครับ ทีนี้ โอ้ น่ารักจังเลย sound ก็เพราะจังเลย นะครับ แล้วเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องเลือกเซิร์ฟไหนนะครับ แต่ว่าเราสามารถกดเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วก็ connection ได้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัวละครให้เราสร้างนะครับ ก็ เลือกได้เลย ผมชอบตอนหน้านี้มากเลยนะ สร้างตัวละคร เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบ เอ้ย ได้ออกแบบดีไซน์ตัวละครให้ตัวเองอะ แล้วก็จะมีแบบผู้ชายแบบผู้หญิงนะครับ ผมยาวมีการเลือกหน้าตาทรงผม นะครับ แล้วก็ลูกตานะครับ แต่ทีเนี้ยทรงผม <laughs> เอาแบบหน้าตาก่อนก็คือมีผิวให้เลือกนะครับผิวคล้ำผิวแทน ผิวน้ำผึ้งผิวขาว ผิวอมชมพู เลือกได้เลย มีโครงหน้านะครับมีแบบว่าท้ายแบบอ่อนโยน หรืออะไรแบบนี้นะครับ พอเราไปเลือกทรงผมเนี่ย ผมว่าทรงผมเนี่ย ค่อนข้างฟรีสไตล์นิดนึง เนื่องจากว่า สีมันเยอะมากอะแล้วมันมี3ชั้นนะเพื่อนคืออ่ะ สีออกขาวๆใช่ไหมแล้วพอมา part ที่2เนี่ย สีแนวเนี้ยอ่ะก็สุ่มๆไปนะลองดูว่าสีไหนถูกโฉลกนะครับอ่ะแล้วไปสีที่3เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองไปสีที่3นะครับมีแบบ3 layer อ่ะ ปึ๊บสีไหนดีโอ้แจ่มไปไหมอ่ะกดลองดูโอ้โหสกอยเกิลมาก <laughs> สกอยเกิลมากเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับอันนี้อ่ะผมสั้นก็น่ารักนะครับ นะ วิ ผมชอบสีฟ้าขาวจังเลยอ่ะ สีฟ้าขาวให้ความรู้สึก สบาย เนี่ยแต่ว่า layer เหมือนจะไม่ ต้องแบบแนวเข้มๆอุ๊ยฟ้าชมพูก็ได้นะ แนวฟ้าชมพูก็ได้นะ อุ๊ย แต่ว่าเหมือน layer จะผิดนะครับอาจจะต้องไป design layer ใหม่ คือแบบ มันไม่เข้าอะนะต้องหาแบบสีที่มันเข้าๆนิดนึง อันนี้ก็เอ้ยพาสเทลก็สวยนะ นะครับโอ้ยผมว่าผมยาวเนี่ยแจ่มสุดนะแจ่มสุดนะครับอ่ะอันไหนเราก็ลอง apply ไปเนี่ยเผื่อเรา ชอบสีที่ชอบเราค่อยๆมาเลือกนะครับทีนี้เราก็ ลูกตานะครับอ่ะชอบแนวลูกตาแบบไหนนะครับแบบอุ๊ยตาหวานนะครับตาเฉี่ยวตาแบบ ไร้ความรู้สึกนะครับ ลูกตาก็เปลี่ยนสีได้อีกอ่ะ นะ เอาลองดูเนี่ย อุ๊ย เหมือนออกแนวแบบ จอมเวทแม่มดดีเฮ้ยสวยอุ๊ยแอป random ก่อนแอป apply ก่อน เผื่ออยากเอาอันนี้เพราะว่าสีสวยดีอุ้ย สุ่มเล่นๆก็สวยนะนี่เนี่ยแล้วเราก็กด ตั้งชื่อเลยนะครับตั้งชื่อ ผมชื่อชิงชิงและการลองตั้งชื่อไว้ชิงชิงนะครับ confirm ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะชิงชิง เรียกออกมาแล้วนะครับชิงชิงมาแล้วนะครับช้านิดนึงเนี่ยเพราะว่ามันอยู่หน้าดาวน์โหลดนะครับผมก็ตกใจนะครับอุ้ย สตาร์ท เริ่มเกิดที่หมู่บ้านเราเลยนะครับภาพสวยมาก เป็นเกมออนไลน์เหรอเนี่ยว้าว Start Quest Welcome to the โอ้ย ก่อนที่เราจะเริ่มเกมเนี่ยเราจะมาไกด์ง่ายๆก่อนด้วยปุ่มต่างๆนะครับโอ้ย กดอ่ะมีกด F ให้เราอ่านข้อมูลนะครับโอ้ย กด F ในการ skip ข้อความต่างๆแล้วก็ ไปในขั้นตอนถัดไปนะครับ WASD ในการเดินเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้แจ่มมากใช้ WASD นะครับแล้วก็ใช้เมาส์คลิกได้เลย เนี่ยอุ้ยคลิกขวาปะวะ คลิกขวา โอ้ยใช้เมาส์คลิกขวาในการ control นะครับ spacebar ในการกระโดดโอ้ยกระโดดได้ด้วย นะครับกด ตัวลูกน้ำข้างบนเหรอ วิ่งอัตโนมัติเหรอ โอ้ เนี่ย คุณคลิกขวาที่เมาส์ ไปยัง location อ๋อก็คือเหมือนเป้าหมายคลิกไว้ไกลๆเหมือนเดี๋ยวมันเดินไปอัตโนมัติเองนะครับแล้วก็เช็คคีย์ลัดกดตัว F ได้เลย ปึ๊บ มีการ กดเมนู ฟังก์ชันต่างๆนี่ไงอยู่ด้านขวานะครับมีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ โอ้ย อะไรเนี่ยมีอีเวนต์ต่างๆเก็บของก่อนเนี่ย summer เก็บของอ่ะวันแรก ได้อะไรมาไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราลองเดินก่อนนะครับโอ้โหดูภาพดิ เพื่อนดูภาพดิ นี่ตัวเรานะ สุดยอดภาพแบบ 3D สมจริงมากเลยอะนะครับ กด เมนู Digivice ของเรานะครับเรายังไม่มี Digimon อะไรเลยนะ มีแค่ข้อมูล Tamer ของเรานะครับเป็นเด็กสกอย ชื่อชิงชิงนะครับเอาโหย มีอะไรให้ทำไม่รู้ <laughs> มีบวก INT บวก Strength บวก Speed อุ้ยเป็นแนวแบบเหมือนแล็กเหมือนแนวแบบว่า Ragnarok มาเลยมี NPC ให้เราคุยเหรอ อันนี้เขาเป็นใครมีกระโดดว้าว กระโดดโอ้กระโดด กระโดดเอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมา stream เกมนี้กันนะครับและว่ามันจะน่าสนใจอย่างไรนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดมาเล่นไว้ก่อนแล้วก็ มาเล่นพร้อมกันมาช่วยกันสอนมาช่วยกันแนะนำมาช่วยกันเล่นนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ stream ช่วงเย็นๆนะครับเอาล่ะวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการดาวน์โหลดสมัครเล่นเกม DigimonsuperRumble นะครับอุ้ยทำไมมันเท่จังเลยนะครับเอาล่ะวันนี้สวัสดีครับของใครวะไม่รู้ สวยอะ ขอถ่ายรูปด้วย เฉยไปแล้ว